มิรอช้าเห็นหน้าตาโจทย์แบบนี้เมื่อไหร่แจกเลยแล้วกันเรื่องนี้มีสูตรลัดนะ มาแล้วครับท่าน ต้นฉบับของจริงของแท้ตัวจริงเสียงจริงมาสอนเองฮะ อาจารย์คนนี้ต้องมีสูตรลัดพิชิตใจ หากเป็นเรื่องการแขวนประจุผมแนะนำใช้สูตรนี้ได้เลยฮะสูตรว่า แทนเซตาเท่ากับ F หาร เอ็ม จี นะฮะ รับประกันหาซื้อสูตรนี้สูตรที่ไหนไม่มีขาย แทนเซตาเท่ากับ F ส่วน เอ็ม จี เมื่อเซตาก็คือมุม นะ F ส่วนด้วย เอ็ม จี อย่าลืม F ของเราเท่ากับอะไรเพิ่งพูดใหม่ๆ F ของเราเท่ากับอะไรฮะ คิว อี อย่าโดนหลอก E ของเราไปเท่ากับใครอีก V ส่วน D เห็นไหม นี่คือความพิเศษของ วิทยาศาสตร์ในทางฟิสิกส์ฟิสิกส์มีข้อดีอย่างหนึ่งสูตรมันชอบต่อเลยฮะ ต่อเนื่องกัน มันมีตัวต่อเนื่องเสมอแสดงว่าวิชาวิทยาศาสตร์เอกฟิสิกส์เนี่ย มันมีจิ๊กซอว์ตลอด งงไหม เข้าใจคำพูดเนาะคำว่าจิ๊กซอว์นี่คือมันต้องหาตัวเชื่อมโยงให้เจอว่าไอ้ตัวนี้ไปปฏิปต่อกับชิ้นไหน มันมีตลอดตัวเชื่อมโยงตัวจิ๊กซอว์ นะครับ จริงหรือเปล่ามาลองดูเลยแล้วกัน กระโดดมาดูหน้าสามสิบ มาดาวคนนี้ไว้เก่งคนนี้ครับข้อที่เจ็ด number seven เจ็ดบอกว่าทรงกลมตัวนำฮะลูกหนึ่งมวล M แขวนด้วยเชือกอ่าภายใต้สนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าคือสี่คูณสิบกำลังสี่ดังรูปทรงกลมมีประจุสองคูณสิบกำลังลบหก อ่าหน่วยเป็นคูลอมนะครับแขวนด้วยมุมอ้าวเขาได้บอกมุมมาเท่าไหร่สามสิบองศา นะเขาให้หาอะไรครับ กับแนวดิ่งทรงกลมมี
มวล
มวลครับนะอ่าอ่ามวลของทรงกลมมีค่าเท่าไหร่ถามหามวลคือถามหาตัวอะไรฮะตัว M ใช่เรื่องนี้ไหมใช่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมิรอช้า วาดรูปภาพอีกครั้งหนึ่งโจทย์ใจดีให้รูปมาประกอบมาด้วย นะครับ เอียงมาฝั่งนี้จะเอียงฝั่งไหนไม่ซีเรียส ตัวนี้ใจดีบอกมาสามสิบองศา นะครับภายใต้สนามไฟฟ้าคือตัวอะไรครับตัว E นะครับตัว E E ก็บอกมาเท่าไหร่ฮะเนี่ย สี่คูณสิบกำลังสี่ ประจุ บอกมาด้วยเนาะสองคูณสิบกำลังอะไรฮะ ลบหกมวล M ไม่รู้กำลังจะหาหากเจอการแขวนประจุเมื่อไหร่สูตรลัดว่ายังไงครับ แทนอะไรฮะเซตาเท่ากับ F ส่วนด้วยอะไรนะ เอ็ม จี มิรอช้าแทนค่าซะหน่อย มุมบอกไหม บอกกี่องศา สามสิบแทนทันทีครับแทนกี่องศาครับสามสิบองศา เท่ากับ F ส่วนด้วยอะไรนะ เอ็ม จี แต่อย่าลืมนะว่า F ของเราเท่ากับอะไรฮะ คิว อี แปลว่าถ้าผมเจอ F ผมเปลี่ยนเป็นอะไรได้ครับ คิว อี กลายเป็นแทนสามสิบองศาตัวนี้เท่ากับ คิว อี หารอะไรฮะ เอ็ม จี เอ็ม จี สังเกตนะครับ เอ็ม จี หารย้ายไปคูณกลายเป็น เอ็ม จี แทนเท่าไหร่ครับสามสิบเท่ากับ คิว อี ตัว M ไม่รู้กำลังจะหาตัว G รู้อยู่แล้วคือเลขอะไรฮะ เลขสิบอ้าวนี่แทนกี่องศา สามสิบเอ๊ะท่องได้ไหมแทนสามสิบเท่าไหร่เนาะ
หนึ่งส่วนรูท
ดีมากหนึ่งส่วนอะไรฮะรูทสามเท่ากับ Q สองคูณสิบกำลังอะไรฮะลบหกคูณ E E ก็สี่คูณสิบกำลังอะไรนะกำลังสี่ สี่คูณสิบกำลังสี่ นะครับ หาคำตอบได้อย่างได้แล้ว เพราะฉะนั้น M ของเราเท่ากับ ตรงนี้สอง สี่เป็นแปดลบหกเจอบวกสี่ กลายเป็นสิบกำลังอะไรฮะ ลบสอง รูทสามหารย้ายขึ้นมาคูณรูทสาม สิบคูณอยู่ย้ายมาหารสิบ คำตอบเป็นแปด รูทสาม อ่าไม่เขียนนี่คือกำลังอะไรฮะ กำลังหนึ่งกำลังหนึ่งโยกขึ้นไปข้างบนเป็นเท่าไหร่ฮะ เป็นกำลังอะไรฮะ ลบหนึ่ง ลบสองกับลบหนึ่งเป็นเท่าไหร่ ลบสามกลายเป็นแปดรูทสามคูณสิบกำลังอะไรฮะลบสามหน่วยเป็น เค จี ก็กิโลกรัม บางคนมองช้อยปั๊บยุ่งละ ไม่มีคำตอบติดรูทข้อนี้แกล้งเราครับเปลี่ยนรูทสามเป็นเท่าไหร่ฮะ ลืมรูทสามเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสองเนาะคูณสิบกำลังลบสาม เค จี กิโลกรัม ลองคูณดูครับคำตอบใกล้เคียงที่สุดประมาณเท่าไหร่ครับ จริงๆข้อนี้ common sense เนาะ ข้อนี้ เกินแปด เพราะมันแปดคูณอ่ะใช่ไหมเกินแปดมีข้อเดียวเท่าไหร่ฮะ สิบสามจุดอะไรฮะ จุดสามหกคูณสิบกำลังอะไรฮะ
สาม
อ่า ลบลบสามนะไม่ใช่สามนะกำลังลบสาม เค จี ก็กิโลกรัมนะฮะเออขออภัยฮะเติมกำลังลบให้ผมหน่อยมันเขียนผิดไป ตกกำลังลบนะทุกช้อยต้องมีกำลังเป็นลบนะ เก่งเรื่องนี้ไว้เลยนะฮะมั่นใจปีนี้ต้องออก